ผมนายพิชัย บำรุงทรัพย์สิน อายุ ห้าสิบหก ปี เป็นคนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตอนนี้ผมมีอาชีพเป็นช่างตัดผม มีอาชีพเสริมคือ ผมทำสวนไปด้วยนะครับ แล้วก็เลี้ยงไก่พื้นเมืองไปด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นก็วันนั้นผมไปงานวันคนพิการ ผมก็เข้าไปสมัครเรียนช่างตัดผมนะครับ แล้วก็ไปเรียนหลักสูตร หก เดือนนะครับ จบมาเมื่อปี สี่ห้า นะครับ ตอนนี้ หกห้า ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ เป็นช่างตัดผมมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับรายได้ต่อเดือนคิดว่าเฉลี่ยเฉลี่ยเป็นเดือนนะครับ เดือนละหมื่นกว่านะครับ หลังจากเราได้กู้เงินมาแล้วมาลงทุนทำแล้วนะเราก็มีรายได้ที่ดีขึ้น เพราะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จากกำไรเดือนละ เจ็ดแปดพัน เพิ่มเพิ่มเป็นหมื่นเหมือนกันครับ เราก็ภูมิใจว่าเรามีเงินทุนแล้วเราพอเลี้ยงครอบครัวไปส่งเสริมส่งลูกเรียนครับ ตอนนี้ลูกลูกคนโตก็ได้รับราชการตำรวจครับ ผมอยากจะให้พี่น้องคนพิการน่ะทุกคนน่ะที่ยังไม่เข้าถึงกองทุนขอให้เข้าถึงกองทุนกู้ยืมเงินเพื่อมาลงทุนประกอบอาชีพ ชีวิตจะดีขึ้นนะครับ ครับแบบผมเนี่ยเมื่อก่อนนี้ลำบากมากเลยครับ เดี๋ยวนี้ผมไปกู้เงินมาลงทุนแล้วชีวิตของผมก็ดีขึ้นนะครับ